โอ้โห สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กับทางทหารไทยเรานะครับทุกท่านในการรบกับเขมรนะครับผมหรือกัมพูชานะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับผมได้เกิดการอพยพแล้วนะครับทุกท่านนะเพราะว่ามีการยิงกันหลายพื้นที่นะครับผมนะ จุดที่ผมอยู่นะผมไม่ได้บอกตำแหน่งนะแต่ว่า ห่างจาก ปราสาทตาเมืองทมเนี่ยนะครับผมหรืออำเภอพนมดงรักเนี่ยนะครับประมาณ30กิโลที่ผมขับรถออกมาก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย นะครับไม่ใช่พื้นที่อพยพแต่ว่า เป็นพื้นที่ที่ให้ทาง หมู่บ้านที่อยู่ใกล้แนวชายแดนนะครับผมหรืออำเภอพนมดงรักเนี่ยนะครับผมได้อพยพออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ให้มาอยู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับทุกท่าน นะก็ขออนุญาตรายงานข่าวให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับผมว่าตอนนี้ มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลืมโทรศัพท์นะครับแป๊บหนึ่งนะทุกท่านนะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปไหน นะครับ ตอนนี้นะครับผมมีการประทะกันหลายจุดนะครับผมหลายพื้นที่นะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับทุกท่านนะ เพราะว่ารายงานข่าวจากกองทัพภาคที่2นะครับที่เอามาอัปเดตนะครับทุกท่านนะ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะครับผม นะครับเพราะว่าผมจะดูแค่ของกองทัพภาคที่2เป็นหลักนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันนะครับส่วนไลฟ์สดของผมไลฟ์สดได้นะในพื้นที่ของผมที่ผมอยู่นะตอนนี้ไลฟ์สดได้แต่ว่าผมยังไม่ไลฟ์ครับผมเพราะว่ามันทำอะไรลำบากมาถือกล้องลำบากนะครับผม นะครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับผมเวลาประมาณสัก 9:47 นาทีนะครับผม นะ ชายแดนนะครับผมนี่บอกเลยว่าเดือดมากๆนะครับผม ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษนะครับกองทัพภาคที่2ก็มีการแจ้งข่าวไว้นะครับผม แล้วก็ เวลา 9:55 นาทีนะอัปเดตแบบนาทีต่อนาทีเลยนะครับผม อพยพด่วนกัมพูชายิงใส่พื้นที่ชุมชนบริเวณ ศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน กาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้มันลุกล้ำไปหลายพื้นที่เลยนะครับทุกท่าน ผมอาจจะพูดเร็วต้องขออภัยนะครับนี่นะครับผมรถก็ วิ่งกันเร็วเลยนะครับผมในพื้นที่ตรงนี้นะ โอ้เดี๋ยวนะครับ เวลา 10 นาฬิกานะครับผม 10:03 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมทางเขมรเนี่ยนะครับก็พยายามลุกล้ำพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาควายแล้วนะครับผม ทางไทยเราเนี่ยนะครับผมก็ต้องอนุมัติปืนใหญ่ นะครับผมอนุมัติยิงปืนใหญ่เพื่อปกป้องอธิปไตย นะครับเพื่อปกป้องอธิปไตยนะครับทุกท่านนะครับอันนี้คนก็ไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับผมแล้วก็คนแชร์เป็นจำนวนเยอะ นะครับก็อยากให้ทหารไทยเรานี่เต็มที่นะครับผม นะครับเรื่องอนุมัตินี่คืออนุมัติทุกอย่างเลยนะครับผมอาวุธโทปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผม อยากให้ทหารไทยเรานี่เต็มที่นะครับไม่ต้องกักครับผมมีอะไรใส่ให้หมดนะครับในเมื่อเขาใช้อาวุธร้ายแรงนะครับทุกท่านนะเขาใช้อาวุธหนักนะผมก็ เรียกชื่อไม่ถูกกับมันหลายชื่อครับทุกท่าน โอ้โหแบบเขมรนี่มันเอาจริงเอาจังเลยนะครับเนี่ยนะเขมรมันใช้อะไรนะจรวดMB 21นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่า ย้ำนะครับว่าพื้นที่ที่ผมอยู่ไม่ใช่พื้นที่อพยพนะครับเป็นพื้นที่ทางผ่านเท่านั้นเองนะครับผมนะแต่ว่าไม่บอกพิกัดนะครับผมนะ ก็ช่วยกันขึ้นรถนะครับผมนี่ นะครับ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับทุกท่านนะ ผมก็จะอัปเดตรายงานข่าวให้ทุกท่านได้ทราบอย่างต่อเนื่องนะครับผม เดี๋ยวลุงนนท์โทรมาเดี๋ยวโทรหาลุงนนท์ก่อนนะครับผมพอดีลุงนนท์โทรมา แล้วแกจะถามมาพื้นที่นะผมอยู่นะมั้งเนี่ย ฮัลโหลลุงนนท์ ผมอยู่ในพื้นที่นะตอนนี้ ผมมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนนี้ก็อพยพนี่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เลยนี่อพยพมาแล้ว ออกจากพื้นที่อำเภอพนมดงรักกันแหละ เพราะว่าอำเภอพนมรักนี่มันห่างจากตัวปราสาทตาเมือนธมเนาะประมาณสัก13 กิโล ตรงนั้นก็อพยพกันหมดเลย ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผม stop คลิปไปก่อนแป๊บนึงนะผม stop คลิปไปก่อนมันจะได้ นะครับทุกท่านเดี๋ยวคืออย่างนี้นะครับผมพอดีลุงนนท์นี่นนท์นาบินนี่เป็นอดีตทหารพรานเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะโทรมา สอบถามข้อมูลนะครับผม เดี๋ยวเราไปตรงศาลาดีกว่า นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า ผมอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะตรงนี้นะ ให้ทุกท่านได้ดูว่ารถที่ อพยพนะครับผมก็คือเป็นทางผ่านนะตรงนี้นะเป็นทางผ่านพื้นที่ตรงนี้คนยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะต้องย้ำว่าตรงนี้เป็นแค่ทางผ่านอพยพนะครับ คนที่อพยพย้ำว่าอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอพนมดงรักเป็นหลักเลยนะครับผมที่ผมอยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยผมอยู่รีสอร์ทที่อยู่อำเภอพนมดงรักและมันห่างจากตัวปราสาทตาเมือนธมนี่เพียงแค่13 กิโลเท่านั้นนะครับเมื่อเช้านี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าของที่พักเนี่ยโอ้โหแบบ ไป เคาะประตูนะครับผมหลายห้องเลยนะที่แบบยังไม่ตื่นนะครับผมแต่ผมมาตื่นแต่เช้านะครับก็เคาะกันตุ้มๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้ออกจากพื้นที่โดยด่วนนะครับตอนนี้ประชาชนนะครับผมก็ออกมากันเยอะแล้วไม่รู้ว่าจะเจรจากันสำเร็จหรือเปล่า นะฮะเพราะตอนนี้ก็ยังคงเจรจากันอยู่นะฮะย้ำว่ายังพยายามเจรจาอยู่เรื่อยๆแต่ถามว่าการเจรจานั้นนะครับผมมันจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าจะเจรจาแบบสำเร็จนะครับผมเขมรจะต้องได้ปราสาทหรือเปล่า มันจะต้องเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะครับเพราะว่า ตั้งแต่ปิดปราสาทตาเมืองธมปุ๊บมันยิงเลยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากกองทัพภาคที่2นะครับผมที่มีการโพสต์ออกมานะครับ ผมก็เกาะติดข้อมูลจากกองทัพภาคที่2เท่านั้นนะครับย้ำนะฮะเพื่อมันเป็นข้อมูลที่แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจน นะครับ จะไม่พูดข้อมูลซี้ซั้วนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับว่าผมเอาข้อมูลมาพูดจากตรงไหนนะฮะ เพราะผมก็ตามเพจทางกองทัพภาคที่2อยู่นะครับ เดี๋ยวรอลุงนนท์โทรมานะครับจะได้คุยรายละเอียดกันเห็นว่าแกจะเดินทางตามมาว่าอย่างนั้นตอนแรกแกจะมาวันศุกร์นะฮะแต่ตอนนี้สถานการณ์มันตึงมากแล้วนะครับ ก็ขอให้เจรจาได้เลยอะนะครับผมแต่ว่าข้อตกลงมันก็ต้องแบบว่า ไม่เอาเปรียบกันนะครับผมนะ นะครับ นี่นะครับผมทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถใหญ่รถอะไรวิ่งกันจ้าละวันเลยนะครับ ผมก็เช็คข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะอัปเดตให้กับทุกท่านได้ทราบแต่ผมยังไม่ได้ไลฟ์สดนะ พื้นที่ของผมไลฟ์สดได้ นะครับ ฮัลโหลครับ